ท่าที เธอยังทำเป็นรีรอ
นี่ ตาย ของหมดอายุนี่นะ
เอ้ยอันเนี้ยอ้วเตรียมเอาไว้ให้อาอีผู้ตรวจแฟกมันชอบมาขโมยของกินฟรีประจำเลย
อุ้ยไม่ได้นะคะเจ๊งอถ้าเกิดคุณผู้ตรวจแฝดกินเข้าไปแล้วท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ
อ่ะดีสิอ้วก็จะได้ขายยาแก้ท้องเสียให้อีไง
แล้วถ้าเกิดเขามาขอฟรีล่ะคะ
ไม่เป็นไรยาแก้ท้องเสียเนี่ยหมดอายุแล้ว
นี่ ร้านฉันก็เหมือนกันนะเจ๊อีผู้ตรวจแฟดเนี่ยนะมันเวลามันมาตรวจเนี่ยมันชอบมาขอสระผมฟรีทุกทีเลย
เฮ้ยหัวอียังมีอะไรให้สระวะ
มีมั้ย
นี่ทำไมลือไม่เตรียมยาสระผมแบบหมดอายุเอาไว้ให้อีอะว่ามีขาย
ไม่เอาหรอก หลอกขายของหมดอายุนี่หว่า
อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ เขาเป็นผู้ตรวจแฟด ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ดีนะคะแต่เราเนี่ยก็ต้องให้บริการเขาอย่างเต็มใจแล้วก็เต็มที่มันถึงจะถูกนะคะ
จะไปไหนแล้วครับ
คือไม่ได้ไปไหนครับคือปวดฉี่ครับนายท่าน
โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จัดการที่นี่เลย ลุงพาทีสั่งไว้ว่าให้พี่หลังทำงานเสร็จก่อนแล้วค่อยออกไป โทษฐานที่พี่ออกไปก่อความวุ่นวาย
โอ้โห ให้พี่รังฉี่ใส่ขวดนี้เหรอครับ
ครับนี่
มันจะล้นหน้ามันเลอะเทอะงั้นพี่หลังไม่ฉี่แล้วครับ โอ๊ยโอ้ยปวดท้องมากเลยสงสัยต้องไปห้องพยาบาลด่วนไปก่อนนะ
ไม่ต้อง Come on ปวดท้องตรงไหนครับเดี๋ยวจัดยาให้
โอ้โหคนหรือโดเรมอนวะเปิดว่ามีทุกอย่างเลยเป็นเด็กตัวเล็กแค่นี้ จัดยาเป็นด้วยเหรอ
ไม่เป็นอ่ะแต่ถ้าตายก็หายเจ็บไม่ใช่เหรอ
เออตายก็สบายไม่เจ็บแล้ว โอ้โห หายตั้งแต่เห็นกล่องยาแล้ว
ง่าย
โอ้เอาไงดีวะเนี่ย
พี่หลังครับ
ครับ
ทำงานต่อนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อไอศครีมกินก่อน อย่าอู้ละ
ครับ โอ้ย เด็กก็คือเด็กอยู่วันยังค่ำยังไงก็ต้องกินไอติม อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเปิดไม่ออกวะ
ผมล็อกประตูไว้แล้วพี่จะได้หนีไปไม่ได้ไง บ๊ายบาย
โอ้ย เสียท่าเด็กจนได้ โห
จดหมายลุงพาทีบอกว่าด่วนมากฝากไว้ก่อนนะครับ
ครับ จากเจ้าของแฟลตถึงผู้จัดการแฟลต ด่วนมาก ก็แสดงว่าต้องสำคัญมาก งั้นก็ ฮะ
ว่าไงครับ
อ๋อครับเอากลับมาเร็วจังเลย <laughs> ไม่มีอะไรครับ
พี่หลังเนี่ยเป็นคนดีกว่าที่ผมคิดอีกนะครับขนาดลืมล็อกประตูไว้แล้วพี่หลังยังไม่หนีออกไปเลย
ฮะ ลืมล็อกประตู โอ้ย
ทำงานต่อครับ
ครับเฮ้ยอีคิวซัง ไอชินจังเอ้ย
นี่สองคนอย่าอู้สิเดี๋ยวผู้ตรวจแฟลตมาเห็นแบบนี้เข้าเนี่ยมันจะไม่ดีรู้ไหม
โอ้โห ก็ร้านพี่พีทอะรกจะตาย
แล้วเพราะใครอะทำรก
อ้าวก็เพราะนายไง
เหรอ ขนมเนี่ยใครกิน
ก็ฉันกิน
แล้วเสื้อผ้ากล่องเนี้ยใครใส่
ฉันใส่
สรุปใครทำ
ก็นายไง นายคิดดูนะ ขนมเนี่ย นายก็เป็นคนซื้อ เสื้อผ้านี่ นายก็ให้ฉันใส่ ถ้านายไม่ให้ฉันแต่แรกเนี่ย มันจะมีเหลือให้ลกไหม
เอาพอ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 เลิกเถียงกันได้แล้วนะมาช่วยพี่ซักผ้าดีกว่าไป เร็วเข้านะ
อ้าว แล้วทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยครับ
ของผู้ตรวจแฟลตอะ
เออก็ดีนะพี่ได้ลูกค้าเพิ่ม
ซักฟรีอะคือเขาบอกว่าถือว่าเป็นการตรวจสอบคุณภาพของร้านพี่ด้วย
พี่พีทไปยอมเขาง่ายๆอย่างนั้นทำไมล่ะครับ
ใช่
ที่เขามาตรวจเนี่ยนะก็เพื่อต้องการพัฒนาให้แฟลตเราเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรจะให้ความร่วมมือรู้ไหม
โอเค
เออลืมไปนัดเดี๋ยวนัดเอาเสื้อนัดอะให้ผู้ตรวจแฟลตเขายืมด้วยนะ
ทำไมอะครับ
ก็เขาไม่มีเสื้อจะใส่แล้วไง แล้วเขายังบอกอีกนะว่าต่อไปเนี้ยพี่ต้องเตรียมเสื้อให้เขาใส่ ถือว่าเป็นการบริการลูกค้า
พี่พีทไปยอมเขาทำไมอะครับนี่มันข่มขู่ชัดๆนะ
นี่พี่บอกให้ทำอะไรก็ทำเถอะนะ พี่ไม่อยากให้พวกเราเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณพาทีถูกไล่ออก
ลองคบกันดูหน่อยเป็นไร อาจจะรู้ว่าถูกใจ